ตัวไรอะตัวไรนี่
ใช้ไฟหน่อยใช้ไฟหน่อยใช้ไฟหน่อย
ว้ายแม่แหก
Kai Jaeww เปิด
สวัสดีครับทุกคนเรากลับมาที่นี่อีกครั้งหลังจากที่เราตุยไปแล้วรอบที่เหลือนะตอนนี้เราจะมาเก็บตกครับไปครับ อุ้ยอะ ตกใจ ไม่เห็นเจออะไรเลย
นั่นน่ะ
ตัวไรอะตัวไรนี่
ใช้ไฟหน่อยใช้ไฟหน่อยใช้ไฟหน่อย
ว้ายแม่แหก อ้าว อย่ามาจับฉันนะ
เพื่อคอนเทนต์เพื่อคอนเทนต์ รอไว้รอไว้
อย่ามาจับฉันนะ
เอาไปไหนล่ะ ถ่าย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  เออเออ
เออก็มาดิก็มาดิก็มาดิครับเอ้ยอย่าแต่ไม่โดนนะ
โอ้ Kai Jaeww โอ้
ถ่ายไว้พี่ถ่ายไว้
ถ่ายแล้วแบตเหลือ39มาแล้ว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 
อ่ะมันตามมา ก็มาดิครับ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 